การเปลี่ยนหน่วยอีกแล้ว เปลี่ยนจากหน่วยเปอร์เซ็นต์ให้กลายเป็นมิลลิกรัมต่อลิตรนะคะ เปอร์เซ็นต์หมายความว่าไงล่ะ โซเดียมคลอไรด์เข้มข้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าไอ้เจ้าสารละลายนี้นะ มันมีโซเดียมคลอไรด์ ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมต่อร้อยมิลลิลิตร ถูกไหมคะ เปอร์เซ็นต์ต้องเทียบต่อร้อยใช่ไหมคะ เราจะเปลี่ยนให้เป็นหน่วยมิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร เพราะฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนไอ้เจ้ากรัมให้เป็นมิลลิกรัม ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมก็คือ หนึ่งร้อย มิลลิกรัม ถูกไหมคะ ใช่ปะ ต่อเท่าไหร่ ต่อ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ถูกไหมคะ เอาล่ะ แล้วถ้าเราต้องการแค่ หนึ่ง มิลลิลิตรล่ะ ตัวถูกละลายจะมีเท่าไหร่ครูก็ให้เป็น x มิลลิกรัม อยากหาค่า x เหมือนเดิม ย้ายข้างไปนะคะ เพราะฉะนั้น x หน่วยเป็นมิลลิกรัมเนี่ยนะ มันเท่ากับเท่าไหร่ล่ะ มันก็คือ หนึ่งร้อย มิลลิกรัม ต่อ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร แล้วคูณด้วย หนึ่ง มิลลิลิตร ถูกไหมคะ กูก็ตัดหน่วยนะคะ เอาศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์ซะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น ไอ้ตัว x เนี่ยก็เท่ากับ หนึ่ง มิลลิกรัม x ตัวนี้คือ หนึ่ง มิลลิกรัม เพราะฉะนั้นสารละลายอันนี้ก็เข้มข้นเท่ากับ หนึ่ง มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตรนะคะ